เจริญพร ท่านผู้ฟังทุกท่าน อาตมาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พักใจฟังธรรม PodCast ที่จะนำพาความสงบ ความเข้าใจในธรรมะมาสู่จิตใจของท่าน ในวันนี้อาตมาจะมาตอบคำถามที่หลายท่านอาจจะเคยสงสัย หรืออาจจะยังไม่กล้าถาม นั่นก็คือ ทำบุญหวังผลผิดหรือไม่ คำถามนี้เป็นคำถามที่ละเอียดอ่อน และมีความซับซ้อนอยู่ในตัว เพราะการทำบุญนั้นเป็นเรื่องของจิตใจ เรื่องของความตั้งใจ แต่เมื่อมีคำว่า หวังผลเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็จะเกิดคำถามว่า แล้วอย่างนี้บุญที่ทำไปจะเป็นบุญที่แท้จริงหรือไม่ จะเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์หรือไม่ อาตมาขอเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจความหมายของการทำบุญก่อน การทำบุญในความหมายที่กว้างที่สุด คือการกระทำใดๆก็ตาม ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา หรือการช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยกำลังกาย กำลังทรัพย์ หรือกำลังปัญญา การทำบุญจึงเป็นเรื่องของการเสียสละ การแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา ทีนี้เมื่อเรานำคำว่า หวังผลมาพิจารณา เราต้องถามตัวเองก่อนว่า เราหวังผลอะไรจากการทำบุญของเรา หากเราหวังผลในทางที่ผิด เช่น หวังให้ตัวเองร่ำรวย หวังให้ตัวเองมีชื่อเสียง หวังให้คนอื่นมาชื่นชม หวังให้ตัวเองได้เปรียบคนอื่น การทำบุญเช่นนี้ย่อมเป็นการทำบุญที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะมีกิเลส มีความโลภ ความอยากได้ อยากมี อยากเป็นเข้ามาเจือปน เปรียบเหมือนชาวนาที่หว่านข้าวลงในนา แต่กลับหวังว่าข้าวจะงอกงามขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ต้องรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลรักษา ข้าวที่หว่านไปก็ย่อมจะไม่งอกงาม หรืออาจจะงอกงามได้ไม่เต็มที่ การทำบุญที่หวังผลในทางที่ผิดก็เช่นเดียวกัน อาจจะได้รับผลบ้าง แต่ก็จะไม่ใช่ผลบุญที่แท้จริง และอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ ความผิดหวังในภายหลังได้ แต่ในทางกลับกัน หากเราหวังผลจากการทำบุญในทางที่ถูกต้อง เช่น หวังให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ หวังให้ตัวเองมีจิตใจที่สงบ หวังให้ตัวเองเป็นคนดีขึ้น หวังให้ผู้อื่นมีความสุข การทำบุญเช่นนี้ย่อมเป็นการทำบุญที่ถูกต้อง เพราะเป็นการทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ด้วยความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องการทำบุญไว้มากมาย ในพระสูตรต่างๆ อาตมายกตัวอย่างพระสูตรหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คือ อังคุตตรนิกาย ติกานิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ย่อมผูกมิตร ผู้ร่วมสนทนาย่อมบำรุงมิตร ผู้ไม่ประมาทย่อมรักษาทรัพย์ ความหมายของพระสูตรนี้คือ การให้ทานเป็นการสร้างมิตร การพูดคุยสนทนากันเป็นการบำรุงรักษามิตร และการไม่ประมาทเป็นการรักษาทรัพย์สินที่เรามีอยู่ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการทำบุญที่สามารถนำมาซึ่งผลดีแก่ตนเองและผู้อื่นได้ ดังนั้นการทำบุญแล้วหวังผลจึงไม่ใช่เรื่องที่ผิดเสมอไป แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องพิจารณาว่าเราหวังผลอะไร และเราทำบุญด้วยจิตใจแบบไหน หากเราหวังผลในทางที่ถูกต้อง และทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ การทำบุญนั้นก็ย่อมนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต อาตมาขอสรุปประเด็นสำคัญในวันนี้ว่า การทำบุญหวังผลไม่ได้ผิดเสมอไป หากเป็นการหวังผลในทางที่ถูกต้อง และทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ แต่หากหวังผลในทางที่ผิด และทำด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยกิเลส การทำบุญนั้นก็อาจจะไม่เป็นบุญที่แท้จริง และอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ได้ อาตมาขอฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้พิจารณาถึงเจตนาในการทำบุญของตนเองอยู่เสมอ และขอให้ทุกท่านได้ทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เพื่อความสุข ความเจริญของตนเองและผู้อื่น สืบไป สุดท้ายนี้ อาตมาขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถนำธรรมะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข เจริญพร